รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่อายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ชีวิตของมนุษย์ทุกคนกำลังเดินไปข้างหน้า วันหนึ่งทุกชีวิตต้องไปสุดทางที่ความตาย ในระหว่างที่ยังอยู่ ทุกคนล้วนปรารถนาที่จะพบกับความสุข และก็ไม่มีใครที่จะหนีความทุกข์ไปได้ แต่ทุกคนก็จะพยายามพาตัวเองผ่านมันไป เพื่อให้พบกับความสุขอีก มันคือธรรมชาติ แต่ถ้าความทุกข์ของเราเกิดจากการคุกคามของสิ่งเหนือธรรมชาติ อำนาจชั่วร้าย ภูตผีวิญญาณล่ะ เราจะสามารถข้ามผ่านมันไปได้หรือเปล่า มือปราบสัมภเวสี แรงอาฆาตที่ยากเกินจะถอน
เรื่องบาตรแตกเนี่ยมีสาเหตุให้เจ็บใจมากเขาถึงได้ทำ
กับการทำบาตรแตก
การว่ามันคงจะร้ายแรงขนาดนี้ เพราะมันแตกขึ้นมา
ความหลอนไม่มีที่สิ้นสุด เรื่องราวที่เราจะนำเสนอในวันนี้เป็นเรื่องแปลกที่ไม่เคยเกิดขึ้นในรายการของเรามาก่อน มันคือการทำคุณไสยชนิดหนึ่งที่เรียกว่า บาตรแตก สิ่งที่เขานำมาทำก็คือบาตรพระ ที่พระสงฆ์องค์เจ้าใช้บิณฑบาต สิ่งนี้จะทำให้เกิดเหตุการณ์ประหลาดอะไรเกิดขึ้น เราลองมาฟังจากปากของผู้ประสบเหตุรายนี้กันครับ
พี่คะจุดเริ่มต้นของเรื่อง ที่เกิดขึ้นกับพี่คือมันมาจากเริ่มจากตรงไหนคะ
เริ่มจากที่ผมย้ายมาอยู่ ย้ายมาจากพระประแดง
ค่ะ
ตอนนั้นพี่เขยเขาชวนให้มาทำบ่อที่นี่
อืม
เขาปลูกอยู่ตรงข้างถนนตรงเนี้ย แล้วทีแรกการที่ย้ายมาอยู่เนี่ยผมก็มาอยู่ผมตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรนะ มาปลูกบ้านอยู่อะไรอยู่เงี้ย ผมก็ไม่ได้สังเกตอะไรหรอกแล้วมาพอมาเลี้ยงกุ้งเลี้ยงอะไรมันก็ได้ทีแรกได้แล้วมาตอนหลังมันก็ ทำท่าจะได้ก็ไม่ได้อะ บางทีได้กุ้งกะมาก่อนนี้กุ้งกุลาก็จะเลี้ยง3 เดือน
ค่ะ
พอได้2 เดือน2 เดือนกุ้งตายแล้วจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยจนหมดตัว จนไม่มีจะกินเลยอ่ะ แล้วแต่แล้วก็เลยหยุดหันมาก็ค้าขายตลาดนัดก็พอมีพอกินไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเราก็ไม่ได้คิดอะไรอ่ะ
อืม
แล้วมาระยะหลังนี่อ้าวหันไปเลี้ยงปลาอีกอะไรอีกก็เลี้ยงก็ไม่ได้อีก ขาดทุนขาดรอนถึงขนาดที่ไม่มีจะกินอ่ะ จากคนไม่เป็นหนี้ต้องเป็นหนี้เป็นอยู่ตั้งแต่ประมาณสัก3 ปี 4 ปีเนี่ยเริ่มทยอยหมดไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว
ก็ปกตินะหากแรกที่ย้ายมานะ อยู่มาเราก็ไม่ได้คิดอะไร ก็เหนื่อยมากเลยนะ แต่ก็ไม่เห็นอะไร ทำไปก็ไม่เห็นอะไร ก็ไม่รู้สาเหตุอะหากแรกอะ ไม่รู้สาเหตุ แต่ก็คิดว่าทำไมข้างๆเขาเลี้ยงเขาได้กัน เราก็เลี้ยงอย่างเขาแต่ทำไมเราถึงไม่ได้ เขาแนะนำยังไงอะให้บอกเจ้าที่เราก็ทำให้ถวายสังฆทานเราก็ทำ คือใครแนะนำว่าดีก็ทำ มันก็ได้ผลแต่ได้ผลแค่พักเดียว
อืม
พอทำไปทำมาก็เข้าเหมือนเดิมอีก
คือหมายถึงว่าพอทำไปแล้วคือไม่ได้กำไรใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ได้กำไร แล้วก็เป็นแต่หนี้
อืม
มีแต่หนี้อย่างเดียวเลย
แล้วเรื่องสุขภาพนี่เป็นยังไงบ้าง
ก็ย่ำแย่ลง ตอนนี้ก็ย่ำแย่ลง ยิ่งอยู่คือว่า เดี๋ยวก็เจ็บป่วย ยิ่งแฟนน่ะ มีโรคประจำตัวก็ยังมีโรคมาแทรกซ้อนอีก มีคล้ายๆว่าเดี๋ยวก็ปวดท้องพอปวดท้องเอาปวดอีกข้างหนึ่งแล้วพอปวดฝั่งนี้ค่อนชั่วมาปวดอีกฝั่งหนึ่งแล้ว มันคล้ายๆเหมือนวนเวียนอยู่อย่างเงี้ย เข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นเลยอะ
ในบ้านนี้จะมีอยู่ประจำฮะมีมาตั้งแต่ย้ายมาอยู่ใหม่ๆเลยอ่ะ คือว่า ตอนที่ผมมาตอนนั้นผมมีลูกน้องอยู่คนหนึ่งมาช่วยงานผมอยู่อ่ะ พอปลูกบ้านใหม่ๆเนี่ยผมก็เอารถมาจอดหลังบ้านมาก่อนรถเข้าทางนี้ไม่ได้หรอกมันเป็นพื้นน้ำมาเลยมันเข้าคันบ่อแล้วมาจอดตรงนี้หลังบ้าน ก็ชวนเขามานอนบนบ้านเขาบอกไม่นอนเขาจะนอนในรถ เสร็จแล้วพอนอนในรถตอนคืนเนี่ยมันบอกไม่ได้นอนเลยทั้งคืนเลย มีแต่คนมาชะโงกหน้าดูว่าเดี๋ยวเป็นผู้หญิงมั่งเดี๋ยวเป็นคนแก่มั่งเดี๋ยวคนเด็กมั่งมาชะโงกดูจ้องตลอดเลย มาจ้องดูเขาในรถมาหนเดียวแล้วไม่กล้ามาเลย
ไม่เพียงแต่ทำมาค้าขายไม่ขึ้น บ้านหลังนี้ยังมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นอีกนับครั้งไม่ถ้วน
ลูกก็นอนเนี่ย เขามีปัญหา โดนดึงตกเตียงมั่งอะไรมั่งนอนไม่ได้ผมก็ไม่บอกไม่เป็นไรผมก็จุดธูปบอกเขา แล้วตัวผมเองผมนอนห้องนู้นก็เดินผ่าน
ค่ะ
ตอนกลางคืนอ่ะเดินผ่าน หัวนอนมาเนี่ยเดินมาหยุดอยู่กลางบ้าน
อันนี้คือเราได้ยินหรือว่าเห็นด้วย
ได้ยินเลยชัดๆเลยแล้วปลุกมาดูกันสองคนกับแฟนด้วยเดินตามมาดูเลยแต่ไม่มีอะไร พี่สาวผมเนี่ยพอถึงเวลาที่เสียไปแล้วก็ เลย7 วันไปแล้วก็มีอยู่หนหนึ่งเรียกอยู่2 คำ ผมก็ไม่รู้หรอกผมอยู่หลังบ้านผมก็เผลอตัวผมวิ่งไปเหมือนกันไปได้ครึ่งทางนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยพี่ก็ตายไปแล้วจะมาเรียกอะไรอ่ะ บ้าน แฟนเขาอยู่หน้าประตูบ้านเขาบอกพี่สาวเรียกอีก ผมก็เอะใจเพราะผมเอาเสื้อผ้าเขามาไว้ชุดหนึ่งพูดแล้วขนลุกในเมื่อเขามาเขาอยากจะเข้ามาใช่ไหมผมคิดว่าคงจะเข้ามาไม่ได้แล้วเพราะผมมีเจ้าที่ผมในคิดผมเนี่ยนะ และทีนี้ไอ้ญาติเราก็ตายไปเยอะเนี่ยหลายคนนี่ทั้งพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายคนใช่ไหมผมก็เลยยกมือบอกลงไปบอกเจ้าที่เขาแล้วผมก็เดินไปเปิดประตูรั้วด้วยบอกเอ้าจะเข้ามาก็เข้ามากันท่านาผมว่างี้
หลังจากเหตุการณ์ที่พี่สาวคุณนิดมาเรียกอยู่หน้าบ้าน ทำให้เขาเกิดความสงสารและอยากให้ญาติญาติของเขาที่เสียชีวิตได้เข้ามาภายในบ้าน เขาจึงจุดธูปเทียนพร้อมกับเปิดรั้วบ้านเพื่อเชิญชวนให้วิญญาณเข้ามา
พี่ๆน้องๆเนี่ยที่ว่าเสียไปแล้วเนี่ยเข้ามาทั้งมานั่งมาทักมาทายมาเที่ยวกัน มาเหอะมาเข้ามาเลยผมว่างี้ผมบอกเจ้าที่แล้วผมเปิดประตูเลย สักประเดี๋ยวผมก็ปิด คืนนั้นเป็นเรื่องเลยอ่ะ พอนอนอยู่ ตอนกลางคืนประมาณสัก5 ทุ่มฝ่าได้แล้วมั้งประมาณนั้นน่ะ ผมก็ เหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นนะแล้วเสร็จแล้วแฟนผมมันดิ้น ดิ้นแล้วก็ร้อง ผมก็ตื่นนะตื่นมาผมก็นอนดูเฮ้ยเป็นอะไร
ฝันแปลกๆอะนะ พี่ฝันอยู่ครั้งหนึ่งที่ว่ามีผู้ชายร่างใหญ่อะ มาทับตัวพี่เลยมาบีบคอพี่ แล้วพี่ก็ บอกหลวงปู่ พี่ก็บอกหลวงปู่ช่วยลูกด้วยช่วยลูกด้วย
อืม
หลวงปู่หยอดนะพี่ก็บอกหลวงปู่ช่วยลูกด้วย แล้วก็ พอพี่รู้สึกตัวก็เรียกแฟนแฟนเขายังได้ยินเลยว่าพี่เนี่ยตะโกนเรียกเขาเรียกพระนะเรียกหลวงปู่อะแฟนเขาก็บอกว่าตุ๊กเป็นไรตุ๊กเป็นไรเขาถามงี้
อืม
ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการของคุณนิด มันส่งผลร้ายกับคุณตุ๊ก เมื่อคืนหนึ่งซึ่งเธอกำลังนอนหลับอยู่นั้นได้มีชายร่างใหญ่ตัวดำหน้าเละตรงเข้ามาคร่อมร่างเธอและบีบคออย่างรุนแรง
ตัวพี่เองอ่ะบางครั้งเหมือนอุปทาน เหมือนว่าพี่อุปทานไปเองคิดไปเองว่ามีคนเดินอยู่ในบ้าน
อืม
บางทีก็ได้ยินเสียงคนเรียก แต่เขาคนโบราณเขาก็บอกไม่ให้ทักนะเพราะว่าเวลาเรียกเนี่ยเขาจะเรียก ตอนดึกอะตีหนึ่งตีสองเนี่ยบางทีพี่กำลังเคลิ้มๆกำลังหลับๆมีคนมาเรียกนิดนิดเขาเรียกแบบแฟนพี่ชื่อนิดอะนะเขาจะมาเรียก
อืม
พี่ก็ไม่สบายใจเหมือนกันนะเคยพี่หาทางแก้ไขเมื่อ2 ปีก่อนเนี่ยพี่ก็ทำบุญบ้าน นิมนต์พระมา ก็มาแบบ มา พรมน้ำมนต์เนี้ย
อืม
มาพรมน้ำมนต์มาปัดรังควานให้ ก็ดีอยู่พักนึง พูด ว่าดีอะนะดีอยู่พักนึง พอสัก2 ปีต่อมาก็รู้สึกว่ามันจะเข้าเหมือนเดิม
เพราะตอนหลังพี่ เคยผมตายไปแล้ว นะ ผมก็พอผมรู้ว่าคนเขาเล่ามางี้ผมก็ไปถามพี่สาวผม
ค่ะ
ไปถามว่าพี่ แอดเอาบาดแตกน่ะ ไปฝังไว้บ้านพี่เขยผมจริงหรือเปล่า เขาก็ถามผมว่าเองรู้ได้ยังไง นะ ผมก็บอกรู้สิมีคนเขาพูดกันมาหลายปากแล้วเกินแล้วเนี่ยแล้วอยู่เนี่ยเดือดร้อนเลยดูที่ทำมาหากินก็ไม่ขึ้น เลี้ยงอะไรก็ไม่รอด มันเป็นอย่างเงี้ยลงทุนไปน่ะข้างเคียงเขาได้กันหมดเลย สาเหตุจริงๆแล้วเนี่ยพี่สาวผมเนี่ยเป็นคนที่รักครอบครัว
ค่ะ
ลูกผัวเขาเนี่ยเขารักเขามากเลย คือว่าเขาไม่ให้ลำบากอะลูกเต้าเลี้ยงไม่ให้ลำบากเลยเขาทำเหนื่อย แล้วเขารักมากแล้วเสร็จแล้วพี่เขยผมอะก็ออกเที่ยวสมัยนั้นคนเนี่ยเสียคนกันเยอะเลยแถบเนี้ย พอได้กุ้งอะไรกันก็ออกเที่ยวกันไงไปตามร้านอาหารไปตามห้องอาหารเนี่ย
อืม
เสร็จแล้วเขาไปเจอกับเมียน้อยเขา เมียน้อยเขาเนี่ยเป็นนักร้อง แล้วเขาไปชอบยังไงไม่รู้เขาก็เลยเอามาไว้บ้าน
อืม
นี่เอามาปลูกกระต๊อบอยู่หัวหน้าเนี่ย
ก็คืออันนั้นเลิกกับพี่สาวเลยหรือว่ายังไงยังไม่เลิก
ไม่เลิกฮะแต่ว่า เขามาอยู่กับแฟนเขาเนี่ยมาอยู่กับเมียน้อยเขาเนี่ยแล้วเสร็จแล้วก็พอพี่สาวผมแบบเป็นคนที่ปากร้ายไง ก็ด่าทะเลาะอะไรกัน แล้วเมียน้อยเขาเนี่ย ออกรับ แล้วก็คอยด่าทอกันอยู่เรื่อยเขาก็เล่าให้ผมฟังเขาบอกเขาเจ็บใจ เพราะมันทำพี่หน้าดูเลยสารพัดเลยพี่จะออกไปทำปลาไปรับจ้างทำปลาที่บางบ่อโรงงานปลากระป๋องพอออกไปมันก็มายืนเท้าเอวหน้าประตูด่าเพราะว่ามันอยู่ทางเดินออกตรงนี้บ้านอยู่ตรงนี้ก่อนจะขึ้นรถเนี่ยมันก็ด่าเปยไปเปยแบบเปรียบเปยอ่ะ
จากความแค้นที่ฝังลึก พี่สาวของคุณนิดจึงได้ใช้วิธีด้านไสยศาสตร์มนต์ดำทำร้ายสามีของตัวเอง
สร้างความเจ็บใจให้พี่สาวเขาก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเขาก็ไปเอามา เขาไม่ได้บอกผมนะว่าไปเอามายังไง มาเขาเพียงว่าเขาเอามาแล้วเขาก็ใช้ไปแค่ประมาณปลายนิ้วก้อยใต้ถุนบ้านเขาสูงประมาณฝ่ามือ เขาก็เอามือสอดเข้าไปใต้ธรณีประตูแล้วก็กดลงไปในดินแค่นั้นแหละ
ค่ะ
สิ่งที่พี่สาวคุณนิดได้ทำลงไปนั้นมันส่งผลร้ายต่อคนในครอบครัวเป็นอย่างมาก แต่เรื่องราวมันยังไม่จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมติดตามชมช่วงหน้า พิเศษสำหรับแฟนรายการมือปราบสัมภเวสีร่วมกิจกรรมลุ้นรับของที่ระลึกจากรายการกติกาเพียงเขียนจดหมายระบุข้อคิดที่ได้รับจากการชมรายการมาตามที่อยู่ต่อไปนี้หรือโพสต์ข้อคิดที่ได้รับจากการชมรายการพร้อมระบุชื่อตอนมาทาง Facebook รายการมือปราบสัมภเวสีเราจะคัดเลือกผู้โชคดีสัปดาห์ละ3รางวัล มือปราบสัมภเวสี